สวัสดีครับผมชื่อนายศุภวิชณ์ ดวนใหญ่มาจากม.หกทับหนึ่งเลขที่สิบนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องฟิสิกส์ในบ้านกันนั่นเองโดยเราได้โจทย์มาก็คือเรื่องคลื่นนะครับ ผมก็เลยเอาตัวของ เครื่องฟอกเครื่องฟอกอากาศมานั่นเองนะครับเรามาดูกันว่าเครื่องฟอกอากาศนั้นจะมีสมบัติเรื่องคลื่นอะไรบ้างนะครับไปชมกันเลยครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือคลื่นแสงอัลตราไวโอเลตนั่นเองนะครับหรือว่า ยู วี ซี Light นะครับ แสง ยู วี ซี นั้นจะมีหน้าที่หลักๆก็คือการฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะครับอย่างเช่นพวกแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะครับ โดยที่เครื่องฟอกอากาศนั้นมันจะติดหลอด ยู วี ซี ไว้อยู่นั่นเองนะครับเมื่ออากาศมันเข้าผ่านไปในตัวเครื่องเนี่ยหลอด ยู วี ซี นั้นมันก็จะปล่อยแสงออกมานะครับเพื่อฆ่าพวก ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ ของเชื้อโรคนะครับไม่ให้พวกนี้มันสามารถแพร่พันธุ์ต่อไปได้นะครับ เครื่องฟอกอากาศที่มันมี ยู วี ซี เนี่ยจะช่วยลดการแพร่กระจายของโรคในอากาศได้ดีด้วย อย่างที่สองนะครับก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะถูกนำมาใช้ในกระบวนการปล่อยประจุไอออนลบนั่นเองนะครับโดยประจุเหล่านั้นมันจะไปจับกับพวกฝุ่นละอองสารก่อภูมิแพ้แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยทำให้อนุภาพเหล่านั้นมันหนักขึ้นจนตกลงมาสู่พื้น นอกจากนี้มันยังไปช่วยในการ กำจัดกลิ่น แล้วก็สารเคมีในอากาศได้อีกด้วยอย่างที่สามนะก็คือคลื่นอินฟราเรดนั่นเอง คลื่นอินฟราเรดเนี่ยมันจะมาใช้ในเซ็นเซอร์ของเครื่องฟอกอากาศนะครับเพื่อตรวจจับฝุ่นละออง โดยแสงอินฟราเรดเนี่ยมันจะสะท้อนกลับเมื่อเจอฝุ่นนะครับทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยจะวัดระดับความหนาแน่นของฝุ่นในอากาศได้ ฟังก์ชันนี้นะครับจะทำให้เครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันสามารถปรับโหมดการทำงานอัตโนมัติได้ตามคุณภาพอากาศที่มันเจอนั่นเอง อย่างสุดท้ายนะครับก็คือคลื่นวิทยุนะครับคลื่นวิทยุเนี่ยมันจะอยู่ในพวกเครื่องฟอกอากาศอัจฉริยะนะครับอย่างเช่นก็คือพวก Wi-Fi Bluetooth นะครับที่ถูกนำมาใช้ให้ควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับทำให้พวกเราเนี่ยสามารถปรับการทำงานของเครื่องฟอกอากาศได้ อย่างง่ายดายจากระยะไกลนั่นเองสรุปกันสั้นๆนะครับก็คือเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันจะมีสมบัติเรื่องคลื่นอยู่ด้วยกันสี่อย่างด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งก็คือ คลื่นแสงอัลตราไวโอเลตนะครับเอามาใช้ในการฆ่าเชื้อโรคสองนะครับก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเอามาใช้ในการปล่อยประจุไอออนจับกับฝุ่นนั่นเองสามนะก็คือคลื่นอินฟราเรดเอามาใช้ในการตรวจจับฝุ่นละอองสี่ก็คือคลื่นวิทยุนะครับเอามาใช้ในระบบอัจฉริยะนั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเคทุกคนมันยังไม่จบ พอดีผมลืมอ่านหัวข้อข้อหนึ่งนะครับ เราจะมาดูกันต่อนะครับ <laughs> ว่าเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันจะมีเรื่องฟิสิกส์อย่างอื่นเกี่ยวข้องยังไงครับเราไปชมกันเลยครับผม อย่างแรกเลยนะครับก็คือการไหลของอากาศนั่นเองนะครับอากาศเนี่ยมันเป็นของไหลนะครับแล้วมันจะเคลื่อนที่ตามกฎของการไหลนั่นเองเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันจะมีพัดลมอยู่นะครับเอาไว้สร้างความดันเพื่อดูดอากาศเข้ามาในตัวเครื่องนั่นเองแล้วก็มันจะกรองสิ่งสกปรกแล้วก็ปล่อยอากาศสะอาดออกไปนั่นเองครับ โดยการออกแบบช่องทางการไหลของอากาศในตัวเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันก็คำนึงถึงกฎฟิสิกส์ด้วยนะครับอย่างเช่นพวกความเร็วการไหลความหนาแน่นแล้วก็แรงเสียดทาน ของอากาศนะครับคือถ้าออกแบบช่องอากาศไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดแรงต้านแล้วก็เสียงดังมากขึ้นนั่นเองอย่างต่อมานะครับก็คือไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะครับ เครื่องฟอกอากาศบางรุ่นเนี่ยมันจะติดแผ่นกรองไฟฟ้าสถิตมาด้วยนะครับ ซึ่งจะสร้างสนามไฟฟ้านะครับ เพื่อดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศนั่นเอง ฝุ่นละอองเนี่ยมันก็จะได้รับประจุไฟฟ้าไปนะครับ แล้วมันก็จะเคลื่อนที่ไปเกาะกับแผ่นกรองนะครับที่มีประจุตรงข้ามนั่นเอง โดยวิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กด้วยนะครับ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้แผ่นกรองที่มีความหนามากเกินไปด้วย อย่างสุดท้ายนะครับก็คือพลังงานและความร้อนนั่นเอง เครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันจะมีการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ย มาใช้ในการขับเคลื่อนตัวของพัดลมแล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆ ซึ่งมันจะแปลงพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นพลังงานจลน์สำหรับการเคลื่อนที่ของพัดลม ส่วนพลังงานความร้อนเนี่ยมันจะได้มาจากการทำงานของมอเตอร์นั่นเองนะครับ เครื่องฟอกอากาศที่ไม่มีการออกแบบพัดลม แล้วก็มอเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยมันจะช่วยในการ ลดการสิ้นเปลืองของพลังงาน และก็การปล่อยความร้อนที่น้อยลงด้วยนั่นเอง เอาละครับผมแล้วก็มาสรุปในช่วงท้ายกันนั่นเองนะครับ โดยตัวเครื่องฟอกอากาศนะที่มีการเกี่ยวกับเรื่องคลื่นครับ ก็จะมีพวกคลื่นอัลตราไวโอเลตคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นอินฟราเรดแล้วก็คลื่นวิทยุนั่นเอง ส่วนเรื่องฟิสิกส์อื่นๆนะที่มีการเกี่ยวข้องด้วยกันก็คือมีการไหลของอากาศ ไฟฟ้าสถิตแล้วก็พลังงานและความร้อนนั่นเองขอบคุณครับ